สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับวิชาคณิตศาสตร์ที่เด็กๆได้เรียนมาเกี่ยวกับค่าและจำนวน ซึ่งที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนค่าและจำนวน1ถึง10 ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับค่าและจำนวนตั้งแต่จำนวนที่ 11 จนถึง 30 นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเด็กๆฝึกนับค่าและจำนวนตามคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ค่าและจำนวน 11 ถึง 30 จำนวนแรก 11 11 มี 1 กับ 1 จำนวนต่อไปนะคะ 12 12 มี 1 กับ 2 จำนวนต่อไปค่ะ 13 13 มีอะไรคะ มี 1 กับ 3 จำนวนต่อไปค่ะลูก 14 14 มี 1 กับ 4 เด็กๆต่อไปค่ะ 15 15 มีเลขอะไรกับเลขอะไรลูก มี 1 กับ 5 ใช่แล้วต่อไปค่ะ 16 16 มี 1 กับ 6 เก่งมากๆค่ะลูก ต่อไปค่ะ 17 17 มี 1 กับ 7 เก่งมากๆค่ะ 18 18 มี 1 กับ 8 ต่อไปค่ะลูก 19 19 มี 1 กับ 9 เด็กๆสังเกตนะคะ ถ้าเกิดเป็นเลข2หลักนะคะ ด้านหน้าเป็นเลข1 เราจะอ่านเลข1นั้นว่า 10 นะคะ เมื่อ 19 แล้วต่อไปเด็กๆ คืออะไรคะลูก 20 20 มีอะไรคะ มี 2 กับ 0 เด็กๆสังเกตนะคะ ถ้าเกิดเป็นเลข2หลักด้านหน้าเป็นเลข2 เราจะอ่านจำนวนนั้นว่า 2 นะคะ20 แล้วต่อไปอะไรคะลูก มี 2 กับ 1 เราอ่านจำนวนนี้ว่า 21 ใช่ไหมคะ สังเกตเห็นไหมลูกเลข 2 อยู่ข้างหน้าเราจะอ่านว่ายี่แต่ถ้าเกิดเลข 1 อยู่ด้านหลังนะคะ เราจะอ่านว่าเอ็ดนะคะ เวลาเด็กๆอ่านเด็กๆต้องอ่านว่า 21 ต้องมีคำว่า 10 ด้วยนะคะจำนวนต่อไปมีเลข 2 เรามีเลข 2 กับเลข 2 เราจะอ่านเลขนี้ว่า 22 ใช่ไหมคะจำนวนต่อไปมี 2 กับ 3 เราจะอ่านจำนวนนี้ว่าอะไรคะลูก 23 ต่อไปค่ะจำนวนต่อไปเด็กๆคิดว่าอะไรลูก มี 2 กับ 4 ใช่ไหมคะ เราอ่านจำนวนนี้ว่า 24 ต่อไปค่ะจำนวนต่อไปเรามีอะไรคะลูก มี 2 กับ 5 เราอ่านจำนวนนี้ว่าอะไรคะลูก 25 นั่นเองจำนวนต่อไปล่ะคะเด็กๆ มีอะไรคะลูก มี 2 กับ 6 เราอ่านจำนวนนี้ว่าอะไรคะ ไหนออกเสียงพร้อมกันสิลูก เราอ่านว่า 26 นะคะ เก่งมากๆเลยจำนวนต่อไปค่ะ มีเลขอะไรคะ มีเลข 2 กับเลข 7 เราอ่านจำนวนนี้ว่าอะไรคะ 27 นะคะ เด็กออกเสียงให้ชัดนะคะจำนวนต่อไป มีเลขอะไรคะ มีเลข 2 กับเลข 8 เราอ่านจำนวนนี้ว่า 28 เก่งมากๆเลยนะคะจำนวนต่อไปมีเลขอะไรคะลูก มีเลข 2 กับเลข 9 เราอ่านจำนวนนี้ว่าอะไรคะลูก เราอ่านว่า 29 เด็กๆสังเกตนะคะ เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้ว ถ้าเกิดเลข 1 อยู่ข้างหน้า เราจะอ่านออกเสียงว่า 10 นะคะ แต่ถ้าเกิดมีเลข 2 อยู่ข้างหน้า เราจะอ่านจำนวนนี้ว่า 2 ใช่ไหมคะอ่านจำนวนต่อไปเด็กๆดูสิคะลูก มีเลขอะไรกับเลขอะไรคะ มีเลข 3 กับเลข 0 เด็กๆคิดว่าจำนวนนี้อ่านว่าอะไรคะลูก อ่านว่า 30 เก่งมากๆเลยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ ที่เราเรียนมาเกี่ยวกับค่าและจำนวนคุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆทำใบงานของคุณครูวันนี้ง่ายมากเลยนะคะ คุณครูเนี่ยให้เด็กๆเติมตัวเลขที่หายไป ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ตัวเลขที่คุณครูกำหนดมาแล้วให้เด็กๆดูซิในแต่ละแถวนะคะ มีตัวเลขอะไรบ้างที่หายไป ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ เราลงมือทำใบงานกันเลยค่ะ